สำหรับแกงรัญจวนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมทานค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับป้า ไลฟ์สไตล์อีกแล้วนะคะ วันนี้คุณป้าจะไปทำ แกงรัญจวนค่ะ แกงรัญจวนนี่ก็เป็นแกงที่ เป็นแกงโบราณสมัยร.5 นะคะ รับรองคนรับประทานแล้วก็ยังอยากรับประทานอีกตามชื่อเลยค่ะ เริ่มแรกเราใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่หอม กับกระเทียมไปนะคะ อันนี้เราจะเป็นกรรมวิธีที่จะเคี่ยว เนื้อหมู ก่อนนะคะ วันนี้เราใช้เป็นหมู สันในนะคะ สันนอกนะคะ เคี่ยว กระเทียมกับหอมให้หอมนะคะ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อลงไปรวนก่อนนะคะ เนื้อนี่พยายามหั่นให้บางๆนะคะ เนื้อนี้สามารถใช้ทั้ง กระดูกอ่อนและก็ ส่วนเนื้อนะคะหรือจะเป็นเนื้อวัวก็ได้ค่ะ เนื้อวัวเนื้อหมูได้หมดค่ะ หอมดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำค่ะ น้ำลงไปเคี่ยวนะคะ เดี๋ยวค่อยเติมใหม่ ถ้ามีน้ำซุปก็ใช้น้ำซุปเลยนะคะ พอ เนื้อหมู นิ่มเปื่อยแล้วนะคะ เราก็จะถึงจะปรุงรสนะคะ ขั้นตอนนี้คุณป้าจะมาตำน้ำพริกกะปิ ให้ดูนะคะว่า มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกก็จะเป็นกระเทียม 4 กลีบนะคะ 4 หัวค่ะ กระเทียมจีนแล้วก็พริก 3 เม็ดนะคะ แล้วน้ำตาลนี่เดี๋ยวใส่ที่หลังค่ะ เราจะตำพริกกับกระเทียมไปก่อนนะคะ พอพริกแหลกได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ กะปิสัก เกือบช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตำไป พร้อมกับน้ำตาล นะคะ เดี๋ยวไม่หวานเราก็เติมที่หลังค่ะ เมื่อเข้าดีแล้วนะคะ เราก็จะบีบมะนาวนะคะ สักหนึ่งลูกนะคะ เพื่อความรสจัด เพิ่มรสจัดนะคะ จะได้ สดคล่องคล่องคลอ คล่องคล่อง คล่องคล่องคอค่ะ อันนี้เป็นอาหารโปรดของสวเทีเดียวค่ะ อันนี้เป็นอาหารโปรดของสว เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ สักนิดหนึ่ง จากนั้นเราก็จะใส่น้ำปลานะคะ ไม่ต้องมากค่ะ เรายังไม่ได้ชิมว่ากะปิ มีความเค็มขนาดไหนนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ น้ำพริกกะปิ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเท ใส่หม้อ ต้มรัญจวนของเรานะคะ แกงรัญจวนนี้ทำไม่ยากค่ะ แต่ว่าเครื่องมากไปนะคะ ดูเครื่องปรุงดังต่อไปนี้ค่ะ มาดูวัตถุดิบกันค่ะ มีดังต่อไปนี้นะคะ คุณป้าขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ เดี๋ยวขอเติมตะไคร้หน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอม เวลาเคี่ยว เนื้อหมู จะได้หอมกลิ่นตะไคร้นะคะ รับรองแกงนี้ทำ รับประทานคนที่บ้านจะต้องบอกว่าขออีกขออีกนะคะ เพราะว่ามันรัญจวนมันอร่อยจริงๆค่ะ ป้าจะใช้เวลาสัก10 นาที ไปดูกันนะคะ ว่า10 นาทีแล้ว เนื้อหมูจะเปื่อยไหมนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แกงรัญจวนของเรา จะรัญจวนมากแค่ไหนเดี๋ยวต้องมาดูว่า คนที่ทานไปแล้วจะอร่อย ตามที่เราคาดหวังไหมคะ และวันนี้คุณป้าขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แต่หวังว่า คงจะชอบและเอาไปทำตามกันนะคะ และก่อนที่จะจากการขอกำลังใจอีกเช่นเดิมค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เป็นรูปกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่ แล้วก็ขอไลค์ ขอ แชร์สำหรับ ทั้งเก่าและใหม่นะคะ วันนี้คุณป้าขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ